เพื่อนจากพี่หมอนไหมช่างโจครับจากลุงป้านะคะลุงป้าไม่กินผลไม้นะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะท่านใดเนี่ยก็พักทานผลไม้ได้นะคะ สวัสดีคุณแพตตี้ จากคุณยายน้องอีคิวนะคะสวัสดีค่ะคุณยายน้องจากลุงป้าสวัสดีครับลุงป้าจากน้องหนูนัทสวัสดีจ้าน้องเพนจากคุณยายน้องนะคะ สวัสดีค่ะคุณไก่น้อยจากพี่หมอนไหมสวัสดีคุณยายดอกจากลุงป้านะคะสวัสดีครับยายน้องอีคิวจากพี่ชัยวิชิตนะคะคุณยายน้องสวัสดีค่ะจากชีจี้นะคะสวัสดีจ้าน้องหนูนัทจาก คุณยายน้องนะคะสวัสดีค่ะลุงป้าแฟมิลี่จากพี่หมอนไหมสวัสดีหนูนัทจากลุงป้านะคะสวัสดีครับคุณยายน้องจากหนูนัทนะคะพี่เพนครับจากเพื่อนโจ สวัสดีครับหนูนัทจากพี่ชัยวิชิต ดีค่ะคุณชัยวิชิตจากลุงป้านะคะ สวัสดีจ้าคุณหมอนไหมจากคุณยายน้องดีค่ะคุณหมอนไหมจากลุงป้านะคะจอดจอดกินข้าวเด้อโอเคค่ะคุณยายน้องทานข้าวให้อร่อยนะคะคุณยาย จอดได้เลยนะคะ สวัสดีครับลุงป้าแฟมิลี่จากพี่ชัยวิชิตนะครับแอดลุงป้าสวัสดีครับจากพี่แดงรักธรรมชาตินะคะสวัสดีครับพี่ชัยวิชิตจากน้องหนูนัทสวัสดีค่ะคุณแดงจากลุงป้านะคะ <laughs> กอดกอด เอฟ ซี ครับ <laughs> ขอบคุณนะคะน้องนาวิน สวัสดีครับคุณชีจี้จากพี่ชัยวิชิตสวัสดีค่ะน้องนาวินจากลุงป้านะคะสวัสดีค่ะคุณนาวินจากพี่มอนไหมนะคะชีจี้สวัสดีค่ะจากลุงป้าสวัสดีครับพี่นาวินจากน้องหนูนัท <laughs> ว่าสิกอดดูแทน้องนาวิน สวัสดีค่ะหิ่งห้อยจากลุงป้าสวัสดีค่ะคุณไก่น้อยคนร้อยเอ็ดจากพี่ชัยวิชิตสวัสดีนาวินจากพ่อเอ็นจีสวัสดีค่ะไก่น้อยคนร้อยเอ็ดจากลุงป้านะคะ ร้านจอดจอดเอามาหอดก็จอดเลยบ่ทวด <laughs> คือมักจอดแท้ขอบคุณนะคะทวดยะ แอดนาวินตามสไตล์สวัสดีครับจากพี่แดงรักธรรมชาตินะคะสวัสดีค่ะคุณพ่อสมพงษ์คุณสมพงษ์จากลุงป้านะคะสวัสดีค่ะลุงป้าจากพ่อเอ็นจีนะคะสวัสดีครับคุณหิงห้อยจากพี่ชัยวิชิตสวัสดีครับ พี่เอ็นจีจากพี่ชัยวิชิตนะคะแอดสวนยางสวัสดีครับจากพี่แดงรักธรรมชาตินะคะกำลังใจรัวๆจากพี่จีขอบคุณนะคะพี่จีขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจนะคะพี่จี สวัสดีค่ะพี่จีจากลุงป้าสวัสดีครับบ่าวสวนยางจากพี่ชัยวิชิตคุณหมันไหมสวัสดีค่ะจากสีจีนะคะ เอส จี Channel สวัสดีครับจากพี่แดงรักธรรมชาตินะคะ บ้านสวนยางสวัสดีค่ะจากลุงป้าสวัสดีซีจีจาก พ่อเอ็นจีนะคะสวัสดีครับพี่จี จากพี่ชัยวิชิตนะคะ ลุงป้าดีค่ะจากพี่จีนะคะกำลังใจจากน้องนาวินขอบคุณนะคะ น้องนาวิน คุณแดงบวกหนึ่งค่ะจากพี่ทวดย่าบ่าวสวนยางนะคะ สวัสดีค่ะคุณนาวินจากพี่ชัยวิชิต คุณลุงป้าสวัสดีค่ะจากสีจีกำลังใจจากลุงป้านะคะ ขอบคุณนะคะ คุณเอ็นจีไม่ไหว้ค่ะจากพี่จีกำลังใจจากลุงป้าขอบคุณนะคะเอสจีจีสวัสดีครับ จากพี่แดงรักธรรมชาติกำลังใจรัวๆจากลุงป้านะคะ แล้วก็ดอกไม้สวยๆขอบคุณนะคะลุงป้ากำลังใจจากพี่แดงรักธรรมชาติขอบคุณนะคะ ลุงป้าสบายดีครับ จาก ทวดบ่าวสวนยางนะคะกำลังใจดอกไม้สวยๆจากลุงป้าขอบคุณนะคะ กำลังใจจากพี่แดงรักธรรมชาติขอบคุณนะคะ กำลังใจจากน้องหนูนัทมอนไม้ จากทวดบ่าวสวนยางนะครับ สวัสดีเพื่อนรักบ่าวสวนยาง love love ให้หัวใจให้ดอกกุหลาบจากพี่มอนไหมนะคะวิวีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่น้องเลขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจทุกไลค์ทุก love เลยนะคะแม่น้องเล จ้ององุ่นจ้าได้ค่ะลุงป้าองุ่นเยอะอยู่นะคะ มีแต่ลูกใหญ่ๆนะคะลุงป้า กำลังใจจากพี่แดงรักธรรมชาตินะคะกำลังใจจากพ่อเอ็นจีรัวๆนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่มอนไม้สวัสดีค่ะจากแม่น้องเลกำลังใจจากพ่อเอ็นจีขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะแม่น้องจากลุงป้ากำลังใจจากพ่อเอ็นจีขอบคุณค่ะ คุณแดงรักธรรมชาติสวัสดีค่ะ จากแม่น้องเลนะคะ love สิบสี่พี่สุชาติขอบคุณนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ พี่สุชาติ ทวดยาก็แม่น้อง กำลังใจจากลุงป้าขอบคุณนะคะ สวัสดีทุกช่องนะคะ จากพี่สุชาตินะคะ สวัสดีค่ะคุณสุชาติจากลุงป้านะคะ สวัสดีค่ะแม่น้องเลจากพี่ชัยวิชิตนะคะ แม่น้องเลลุงป้าสวัสดีค่ะ จากแม่น้องเลนะคะกำลังใจจากเพื่อนหนุ่มขอบคุณนะคะ เพื่อนหนุ่มที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ เพื่อนหนุ่ม คุณพ่อเอ็นจีก็ให้กำลังใจมา พี่สุชาติจากทวดบ่าวสัญญางนะคะ คุณสุชาติสวัสดีค่ะจากแม่น้อง สวัสดีค่ะ